กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กันใน patch สองปี เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอัปเดตแพทสองปีเนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้าง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้าเว็บแป๊บหนึ่งนะครับ ปั๊บมาเรามาดูกันดีกว่า นี่นะครับ เอ่อในส่วนของสองปีเนี่ยจะมีกิจกรรมแล้วก็จะมีกล่องกล่องเนี่ยมาใหม่ นี่ครับกล่องสองปีดูดิครับ โอ้โห status โคตรเบิ่มเบิ่ม ก็ อ่ะอันนี้เป็น Silver Key Gold Key เนี่ยมีมาแล้ว ผมว่า อันนี้เป็นของสายสมดุลมากกว่า นะใครอยากได้ cri rate ด้วยก็ไป Gold Key นะ status ประมาณนี้นะ ของแต่ละชิ้นคร่าวๆ แล้วก็จะมีฉายาฉายาสองปี ไอ้ฉายาเนี่ยผมยังไม่เห็นหน้าตามันนะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่า มันขยับได้หรือเปล่า นะผมมันมันไม่มีตัวอย่างอะ <laughs> เดี๋ยวรอคนเปิดได้ดีกว่านะ ฉายานี่ก็วิ่งเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกอันนะ วิ่งเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกอันเลย ฮิตร้อยห้าสิบร้อย ไม่ใช่ร้อยดิ อันนี้สองร้อย แต่อันนี้จะได้ฉายา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ อืม อีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้ไม่มีคี แล้วก็นี่ครับ กิจกรรม กิจกรรมสองปี เป็นคูปอง อ่ะกล่องนี้ จาก ดี อี Shop แล้วก็มี login เอ่อ login แล้วก็ไปแลกกล่องได้นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้กล่องนี้แลกได้ด้วย โอเค เรามาดูอย่างอื่นกันดีกว่า คูปองสีฟ้าจะได้จากโยกตู้เดโคโอ้อันนี้น่าจะเผาตังเยอะเลยนะสำหรับคนอยากทำชุดสองปี เฮ้ย ถ้าเราไปโยกแล้วแบบ แล้วเราไปขายมันจะได้เท่าไหร่นะ <laughs> แล้วก็ตกปลากระขุดก็จะได้ตั๋วสีเทา พี วี พี โอ้ ผมว่าน่าจะมีคน พี วี พี กันเยอะแน่เลย แลกเปลี่ยนไม่ได้ อืม แลกเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะ แล้วก็ ลงดันจีน ลงดันจีนกับซับเวคูปองสีเขียวครับ เอาอย่างนี้ดันจีนอาจจะราคาขึ้นนะ ดันจีนกับซับอะ แล้วก็เซนเอก โอ้ เซนเหรอ โอ้โห ผมไม่อยากเสี่ยงดวงเลย ถึงจะมี M อยู่ก็เถอะ แล้วก็มี login นี่ครับ login ในส่วนของ login เดี๋ยวเรากดไปให้ดูนะ นี่ครับ ในส่วนของ login ก็ แต่ละวันเนี่ยก็จะได้ตั๋ว login นะ วันละสองครับ แล้วก็จะมาแลกของได้นี่ครับ เห็นไหมสิบหก สิบหกอันแลกกล่องสองปีได้ กล่องเนี่ยเขียนว่าแลกเปลี่ยนไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราเก็บตั๋วครบแล้วก็เปิดเนี่ย ของข้างในมันแลกเปลี่ยนได้ไง <laughs> เข้าใจป่ะของข้างในมันแลกเปลี่ยนได้ แล้วก็นี่ นี่ใครอยากได้กระเป๋านะ เห็นป่ะ special กระเป๋าเขียว ไม่ต้องไปซื้อ เก็บแลกได้ อันนี้ผมว่าดีมากเลย เนี่ยดีดีดี ไปแลกให้ตัวไก่ใส่ได้นะ นี่เลยครับ ตามนี้เลยมีของให้แลก นี่มีที่เปลี่ยนแลด้วย เผื่อใครแบบหาที่เปลี่ยนลงที่เปลี่ยนแล แต่ก็ใช้เยอะอยู่นะครับ <laughs> ใช้เยอะอยู่ใช้เยอะอยู่ เนี่ยวันที่เจ็ดวันที่สิบสี่แล้วก็ว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย คือจะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ วันที่เจ็ดได้สี่วันที่สิบสี่ได้หกวันที่ยี่สิบเอ็ดได้แปดแต่ว่าในส่วนของทางผ่านเนี่ยจะได้วันละสองนะโอเคคร่าวๆก็มีประมาณนี้ในส่วนของของแรก เช็คอิน แล้วก็ออนไลน์ออนไลน์เนี่ยได้ตั๋วม่วง มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เสื้อ เสื้อเป็นคีแดมใช้ตั๋วฟ้ากับ ตั๋วเทาเหรอมันเรียกเทาไหมน้ำตาล โอ้ไข่เซนเอกแล้วก็ตั๋วฟ้าเดโคโอ้โห เสื้อน่าจะแพงเป็น mythic เนาะ โอเค เพราะว่าเสื้อเป็น mythic ได้จากขุดแล้วก็โยกตู้ โอ้ยเฮีย รู้สึกถึงความอนาถมาแต่ไกล อันนี้ทรงผม ทรงผม โอ้ไข่เซนเอก ไข่เซนเอกกับอะไร ขุด โอ้โหอันนี้ก็น่าจะแพงอยู่นะเซนเอกกับขุด นี่ก็เซนเอกกับขุด โอ้โห นี่ก็ขุด แล้วก็สีม่วงได้จากออนไลน์ โอเค อันเนี้ยน่าจะพอทำได้ ประดับ ประดับอยากได้อยู่นะ ดูดูลั่นๆเลย ขุดยี่สิบ ขุดยี่สิบแล้วก็ออนไลน์ ออนไลน์ห้าชั่วโมงเนี่ยได้กี่อันเนี่ย ผมผมไม่รู้นะ อืม เฮ้ย เดี๋ยวเราลองรับ เดี๋ยวเราลองรับเลยดูดีกว่าว่าได้กี่อัน เดี๋ยว ตอนดูของเสร็จครบทีเดียว อันนี้ก็ขุด ใช่ไหม ขุดกับออนไลน์ ขุดกับออนไลน์อีกแล้วนะครับ ส่วนมากจะไปเป็นทางขุดน่าจะ ให้มันเผา <laughs> สว่านนะครับ เออ น่าจะให้มันเผาสว่านกับเบ็ด ไอ้สามส่วนนี้ก็ได้จากโปรโมชั่นนะ กล่องโปรโมชั่น ผมไม่รู้ว่าไอ้สามส่วนนี้จะราคาขึ้นหรือเปล่า ถ้าเป็นไม่ได้ผมอยากจะใส่หกส่วนมากเลย ใส่นี่สามส่วน ใส่แหวน ใส่ประดับ อีกส่วนหนึ่งก็ อาจจะเป็นหลังหรือไม่ก็ผมนะอาจจะเป็นหลังหรือไม่ก็ผมอ่ะอาจจะเป็นหลัง เพราะว่าผม ผมของผมมีบวกสิบอยู่แล้วเนาะนี่จะเป็นหลัง อ่าที่ผมอยากได้จะมีหกส่วนนี้ ส่วนไอ้สามส่วนทรงผมเสื้อกางเกงเนี่ยไว้ก่อน <laughs> ไม่ไหวครับไว้ไว้ก่อนเลย น่าจะแพงเอ้ยหรือว่าเราไม่เอาหลังแล้วเอาทรงผมดี เพราะว่า สามส่วนหลังเนี่ยมันมาบ่อย วผมว่าเอาทรงผมมันไม่แย่เออเอาทรงผมไม่แย่ สามส่วนหลังมันมาบ่อย อืมคร่าวๆก็ประมาณนี้ในส่วนของการอัปเดตสองปีแล้วก็ นี่ครับ เอ่ออันนี้ของให้เก็บสะสมเชิงสะสมไหมมันก็ status ดีครับเสื้อสองปีทรงผมสองปี เฮ้ยได้นะ ตั๋วแดงใช่ปะตั๋วเขียวตั๋วส้ม ตั๋วเขียวกับตั๋วส้ม login แล้วก็ลงดันอุ้ยง่ายมาก เสื้อ login กับลงดัน เคเสื้อเสื้อง่ายมากเลยครับ สายฟาร์มไปหาใช้ได้ก็ ใช้ M แรก เจ็ดจุดห้า เอ็ม ไม่เยอะครับไม่เยอะทรงผม crit rate สี่จุดห้า ได้ crit dam ห้าอุ้ย ทรงผมก็คุ้มนะ ทรงผม เสื้อ คุ้ม สายฟาร์มเอาไปตีออปกติใส่ได้ตั๋วแดงกับตั๋วส้มอ่ะขออนุญาตดูตั๋วแดงแป๊บนึงตั๋วแดง พี วี พี ใช้กี่ตั๋ว เอ่อใช้ยี่สิบ ผมว่าไม่เกินความสามารถหรอกครับตั๋วแดงใช้ยี่สิบ ตั๋วส้มก็ login อ่า login แต่แลกเปลี่ยนไม่ได้ <laughs> เออแลกเปลี่ยนไม่ได้ ก็ขยันขยันเอานะ แล้วก็นี่ครับ อี เอ็กซ์ พี ก็ใช้ตั๋วแรกตามนี้เลยใครอยากเวล up เร็วๆ สีน้ำเงินกับสีอันนี้ เฮ้ยหนึ่งแสน เฮ้ยเรา พี วี พี เราก็ได้เอาไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี ได้นะครับ คนเล่นสมัคร ไอ ดี ใหม่เนี่ยผมว่าเวลง่ายมากเลย เนี่ย พี วี พี แล้วก็แลกหนึ่งแสน คุ้มครับ แล้วก็ลงดันลงดันตัวเขียวใช่ไหมได้ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งแสน อู้ช่วงนี้เวลดีมากเลย ช่วงนี้เวลเร็วมากเลยครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสออก แล้วก็มาแลกหนึ่งแสน โอ้คุ้มคุ้มครับลงดัน อ่าตัวสีส้มก็ อ่าเช็คอินเนาะอันนี้อันนี้เราดูกันไปแล้ว เช็คองเช็คอินโอเคก็นี่นะครับก็จะมีกิจกรรมทอยเต๋าอีกหนึ่งกิจกรรมก็จะได้ของประมาณนี้ ก็ทอยเดี๋ยวผมจะเข้าหน้าเว็บให้ดูนะหน้ากิจกรรม นี่เลยครับหน้ากิจกรรม ก็จะมีแบบพวกสว่านพวกเบ็ดพวกบอสอะไรพวกนี้เลยนะก็ที่ผมทอยไปเนี่ยมันก็ได้บอสนะเออได้ได้ตัวละครแปลงร่างบอสก็ ก็คิดว่าอยู่แล้วแหละว่าจะได้เนี่ย <laughs> โอเคคร่าวๆก็มีประมาณนี้เนาะในส่วนของกิจกรรมทอยเต๋างั้นขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็ สำหรับแพทสองปีเดี๋ยวคลิปต่อไปผมขออนุญาตรีวิว status เนาะแบบใส่ครบแล้วเป็นยังไงโอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ